Ma de ketu le sama ko ka lo ya tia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  yo.
Victory belongs to us.
ครับ โอ้ โอ้ย
Please recall. Please recall me. Help! Help! Watch out! Help! Help!
ไม่ได้ว่ะมันจะได้แต่ไม่ได้ เฮ้ย ระวังนะ มีเนาะอย่าต่อยอย่าต่อย
I need a weapon.
ขอโทษขอโทษ
ผมไปช่วยเพื่อน
สองคนเลย ชุบเบอร์ซี่ก่อนนะ ไปไปไป เฮ้ย มาแล้ว โอ้โห เกือบแตกกู
Help!
นั่น สวย
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
Watch out!
กำลังเข้าอยู่
เบอร์สี่สู้ๆครับ
Help!
เฮ้ย
เฮ้ย
Watch out!
ยังไม่ตายได้ไงอ่ะเพื่อนมันเจ็บแล้ว
Watch out!
กลับมาได้ครับ
ทางนี้ Help!
โอ้โห
เฮ้ย
เบอร์สองเห็นป่ะ สวย
เบอร์สี่ไหมครับ
ตรงนี้มีรถ น็อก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 
ไม่มียาเหรอครับ
I'm out. Need ammo.
นี่ไงมันมาชุบเพื่อนมาแล้ว เอามัน
ไปไหน
อยู่ในเนี้ยอีตัวที่เหลืองเลยเรายิง
อะไรอะไรอะไร
นั่น ข้างหน้าข้างหน้า สวย เฮ้ยเอาลุย โอ้โหมันยิงกาแบบ <laughs> โดน2 เม็ด
เบอร์สี่มา
Awesome.
ตัว
กางเกงฟิตๆนี่มันใส่ดีนะ
Okay.
นี่
<laughs>
ไอ้หลังคา
เฮ้ยเอาล่วง
ว้า
ไอ้เหี้ยแล้ว
เฮ้ยมันเอากระเบนให้มันด้วย
ใจตัวเอง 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 ใจตัวเอง
マークに向かって。
ใจตัวเอง